โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ก็มา รอบเช้านะครับ วันพฤหัสเนาะ สามสิบ มกรา แป๊บเดียว เมื่อคืน เมื่อคืนฝันนะครับ เมื่อคืนฝันเห็น กรมสมเด็จพระเทพนะครับ ฝันว่าตัวเองได้ พายเรือถวาย พายเรือไปตรวจ น้ำท่วมอะไรสักอย่าง นะครับ แล้วก็มีกรมสมเด็จ นั่งไปด้วย ต้อง ต้องเป็นคนยังไง ต้องคิดยังอะไรอยู่ในหัวถึงฝันแบบนั้นนะครับ อืม อ่ะโอเค คลิปนี้มาอัปเดต แสดงว่าหวยจะ ถ้าเป็น กรมสมเด็จ หวยที่จะถึงนี่น่าจะมีเลขเก้าเนาะ เลขแปด เลขเก้า เลขสูงสูงอะ ถ้าไม่สูงก็จะเบิ้ลทันที เลขสี่ เลขเก้า เลขศูนย์ เลขห้าเนาะ หรือจะเบิ้ลศูนย์ศูนย์ หรือว่าเก้าสี่ ฝันดีนะครับ ฝันดีมาก อืม <coughs> มาคลิปนี้ เป็น อี พี ของ อี ที เอช ADA Dogecoin แอล ที ซี และก็ Link เนาะ จะแขวนครับไหม แขวนครับหรือเปล่า ครับอยากดูเป็นรายสัปดาห์ครับ ไม่อยากวิเคราะห์บ่อย เพราะเหรียญที่ถือยาววิเคราะห์บ่อยเดี๋ยวมันจะ เปลี่ยนใจ เดี๋ยวจะ ตื่นตระหนก มันจะถือยาวไม่ได้ <laughs> ถ้าเราวิเคราะห์บ่อยเนาะ อ่าโอเค เริ่มต้นที่ อี ที เอช อี ที เอช มองว่าลงเวฟสี่เนาะ เวฟสี่แข็งอยู่ ตึงๆนิดนึง อาจจะจบไปแล้ว เนาะ อาจจะจบไปแล้ว แต่ถ้าไม่จบก็จะลงมา สองพันเจ็ดร้อย วิเคราะห์แบบนี้มัน action ยากอยู่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย สองพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวจะขึ้นแหละ จะมีขึ้นครับ จะมีขึ้นแล้วจะย่อชุดหนึ่ง จะเก็บของตอนนี้ หรือจะรอเล่นมวยจังหวะสองก็ได้ ให้มันขึ้นแล้วจะย่อนะครับ ไม่น่าจะ สุดโซนนี้หรอก ถ้าขึ้นแล้วย่อนะ แต่ถ้าลงเลยจากจุดนี้ก็จะไป สองพันเจ็ดร้อย ยังไม่รู้ว่าจะ แอดดินไม่รู้ว่าจะ มาซีนไหนเนาะ แต่ตรงนี้ ถามว่าต้องทำยังไง มันต้อง ต้องเก็บแล้วแหละนะครับ ต้องแบ่ง เข้าแล้วเนาะ ต้องแบ่งเข้าบ้างแล้วนะครับ มันอาจจะจบไปแล้วนะ อาจจะจบเวฟสี่ไปตรงนี้นะครับ ไป สองพันเก้าร้อย รอบก่อนเนาะ แล้วตรงนี้เป็นหนึ่งไปแล้ว หนึ่ง สอง แบบนี้ไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นทรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็ขึ้น สาม สี่ ห้า <coughs> อืม อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ยังลังเลอยู่ แต่มันจะเป็น <coughs> ยังไงก็แล้วแต่เราก็ได้ซีนแคบแล้วเนาะ ถ้าลงก็ลงไป สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย ต้นๆนะครับ ถ้าไม่ลงเนี่ย แล้วถ้าไม่เก็บ ตกรถครับ เรียบร้อย ไป สี่พัน กว่า สี่พันสี่ร้อย สี่พันสี่ร้อย นะครับ อี ที เอช ซีนนี้แหละ ถ้าจบเนี่ยก็ขึ้นอย่างเดียว มันไกลอยู่มั้ง อัพไซด์พอได้เล่นอยู่เนาะ พอมีระยะอยู่นะครับ อืม แต่ถ้าขึ้นจะมีย่ออยู่หนึ่งชุด จะมีย่อหนึ่งครั้งนะ ถ้าขึ้น ถ้าขึ้นเลยนะครับ จะมีย่อหนึ่งครั้ง แต่ย่อเนี่ยอาจจะสูงกว่าราคา สามพันหนึ่งร้อย เนาะ อาจจะขึ้นมาโซนนี้เลย สามพันสามร้อย แล้วย่อมา สามพันสองร้อย อาจจะแพงกว่านะครับ โอเค ต่อไป ADA ADA Standard เป็นไปได้สูงแล้วที่ ที่มาแตะ ยี่สิบเก้า บาทนะจบไปแล้วเนาะ เพราะถ้ามันลงมันลงไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนข่าวแรงมาก ข่าวดอกเบี้ย แต่ว่าขยับนิดเดียว ไม่สมกับเป็นข่าวดอกเบี้ยเลย แย่จังเลย ADA นะครับ แตะเส้น อาจจะจบสองไปแล้ว แต่ถ้าไม่จบจะย่ออีกนิดนึง นิดเดียว ทำโลนี้ สวิงโล นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าจบแล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คือเรา เรา คือเราตกรถเนาะ เอ บี ซี จบไปแล้ว ปึ๊บ เนี่ยคือในสถานะตลาดที่มัน bullish นะครับ ไล่ขาก็ยาก โอเค ถ้าลง ลงไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าขึ้นจะขึ้นไปไหน ดูไทยบาทควบคู่กันด้วย อืม Altcoin Season เนี่ยแหละ จะเริ่มเร็วๆนี้แหละนะครับ จะได้เห็น แต่คงไม่หวือหวาเหมือนรอบแรกเนาะ คงไม่ สิบ เท่า เหมือนรอบแรก อ่ะโอเค เป้าต่อไป แอดดรีม ให้เป้าชน ห้าสิบเอ็ด บาท เนาะ สำหรับ ADA นะครับ ให้ ห้าสิบเอ็ด บาท กรณีที่ขึ้นเลยเนาะ แต่ถ้ากรณีแบบนี้ ขึ้นไปนิดนึงแล้วย่อทำโลใหม่นิดนึงเนี่ย ก็เป้าก็จะขยับลงมาจาก ห้าสิบเอ็ด อาจจะเหลือ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าขึ้นเลยก็เป้าที่เราจะชนต่อไปก็คือ ห้าสิบเอ็ด บาท เนาะ ห้าสิบเอ็ด บาทขายเลยไหม ห้าสิบเอ็ด บาท ถ้ามันถึง ห้าสิบเอ็ด บาท เดี๋ยวรอ แอดดรีม มาอัปเดตเนาะ ว่ายังไง นั่นเป็นขาสุดท้ายแล้วแหละ ออกจากตลาดเลยก็ได้เนาะ เก็บเงินสดออกมา แล้วนั่งยิ้มดูคนกรีดร้องโวยวายก็ได้ในรอบต่อไป โอเค โอเค เอดา เอดา standard Cardano standard ขึ้นขึ้น สองซีนั่นแหละ ถ้าย่อก็ย่อไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปคิดว่ารอจังหวะย่อไม่เยอะที่ว่าเนี่ย แล้วถ้ามันไม่ย่อเนี่ย คือเราตกรถแล้วตอนนี้เนาะ หรือว่าถ้าใคร action ไปตั้งแต่คลิปก่อนก็โอเค ถือ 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 ถือขึ้นไปนะครับ เป้าก็ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ wave สาม เนาะ แล้วก็จะย่อสี่ขึ้นห้าอีกรอบหนึ่ง <coughs> อ่ะ โอเค ห้าทับห้า ไม่น่าจะถึง สอง ดอลลาร์หรอก เนาะ ไม่น่าจะถึง สอง แต่เกือบ ตอนจะจบ เกือบถึง สอง แต่ไม่ถึงหรอก โอเค เอด้าจบไป ต่อไป Dogecoin เอ๊ะ ด็อก ด็อก ทำไมมันเหมือนจะ เหมือนจะจบกันหมดเลยขา short ยังไม่ถึงเวลา short นะ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตีกราฟ short ให้ เดี๋ยวตีกราฟขาลงให้นะครับ เอาให้มันสุดใจไปเลย รอ short ทีเดียว short ก็ถือยาวเหมือนตอนที่ถือ spot ขาขึ้นนะ ถือให้ได้ expanding diagonal นะครับ Dogecoin ปากเปิดเนาะ ปากเปิดแต่สีไม่หลุดฐานสองเข้ามาในอาณาบริเวณของสองจริง แต่ไม่หลุดฐานสอง โอเค เป็น wave สี่นะครับ expanding รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่อ่อนแอไหมไม่อ่อนแอ แต่ว่าเป็นรูปแบบที่เสียงแตกนะครับ โซเชียลเสียงแตกเนาะ ถ้ามันเป็น expanding จริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็น diagonal ธรรมดา มันอันนี้ก็ expanding แต่ถ้าเป็น diagonal ธรรมดาน่ะ เหมือนคัพน่ะ เหมือนบิดคัพเนี่ยมันลิ่ม มันเป็นลิ่มด้านบน เป็นลิ่มบีบเข้ามาแบบนี้ โอกาสมัน มันชัดเจนกว่าว่าตอนที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ย มัน มันจะส่งแรงนะครับ แต่ถ้าเป็น expanding มันน่าจะฟอร์มตัวนานเนาะ น่าจะฟอร์มตัวนาน sideway up ตรงนี้ใช้เวลานานกว่าก่อน ก่อนที่จะขึ้นนะ แล้วก็เป้าเนี่ย เป้าอาจจะไม่ได้เห็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด <coughs> Dogecoin น่าจะได้แค่ ศูนย์จุดห้า เนาะ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ถ้าดีหน่อยก็ ศูนย์จุดหกสี่ ยังไม่หมดหวังหรอกเนาะ เดี๋ยวดูด็อกไทยบาท มาไทย เท่าไหร่ สิบเก้า บาท สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด บาท แต่เว็บห้าก็น่าจะถึงอยู่ ยี่สิบเอ็ด บาท เนาะ สิบเก้า บาทเนี่ย ควรที่จะฟรีแล้วเนาะ ควรที่จะฟรี position เพื่อที่จะเตรียมการ short นะครับ สิบเก้า บาท ให้ออกจากตลาด ขึ้นต่อช่างมัน ขึ้นต่อ สามสี่ บาทช่างมัน อย่าไปซีเรียสกลัวจะเป็น motif อยู่นะ กลัวจะขึ้นแบบนี้ ปุ๊บแล้วตบแบบนี้เลย เราจะเห็นสามสวิงใหญ่นะครับ กลัวจะเป็นรูปแบบ motif เนาะ ก็เว็บสามมองที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าโซนนี้ก็รอดูว่าแท่งเทียนมันมี pin bar เยอะไหมนะครับ ถ้ามี pin bar เยอะก็เก็บเงินสดเลย กำเงินสดออกไปนะครับ สิบเก้า บาทนี่ก็ถอนตัวรอเล่นรอบหน้าดีกว่า รอบหน้าเนี่ยมันถือยาวกว่านะครับ ก็นานๆค่อยเข้าก็ได้นะครับ นานๆเทรดทีนึงเนาะ เอาให้มัน ถ้าได้ก็ให้มันได้เป็นกอบเป็นกำให้มันรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่มาเข้า เข้าเข้าออกออก เข้าเข้าออกออก ติดดอยกันบานอ่ะ อืม เข้าชุดนี้เสร็จก็รอเลย ชนโซนนี้ก็ปล่อย ไม่ต้องเล่นโน่น เล่นสงกรานต์เสร็จค่อยมาซื้ออีกที โอเคไหม น่าจะรู้เรื่องอยู่เนาะ Dogecoin แล้วก็ แอล ที ซี อุ้ย <coughs> อืม ตกรถ อืม จบแล้ว แอล ที ซี จบเว็บสอง โอ้ น่าเบื่อ หนึ่งชั่วโมง มีโอกาสจบสองไปแล้วสูงมาก เนาะ แต่สองแล้วจบเลย โอ้ย ทดสอบไปแล้วด้วย ตายโหง ไม่ได้ดู แต่มันจะมีย่อรอบหนึ่งเนาะ วันนี้อาจจะขึ้นไปทดสอบตรงนี้ ทดสอบ middle ขึ้นมาทดสอบเลย ร้อยสามสิบ ไปเลย เนาะ แล้วจะย่อหนึ่งที ย่อลงมาโซน demand supply zone ร้อยยี่สิบ อืม ต้องเป็นภาพนี้นะครับ ต้องเป็นภาพนี้ถ้าจะจบขาลง ต้องเป็นภาพนี้ เดี๋ยว ร้อยยี่สิบ ก้อนนี้ต้นไม้กินคนอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้กินคนโซนนี้ เพื่อที่จะรอรับเนาะ หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค target แก้ใหม่ก่อน แก้เป็น สองร้อย ก่อนเนาะ เอา สองร้อย ก่อน อืม โอเค แอล ที ซี จบ จบแล้วแหละ looking for upside อ่า แอล ที ซี ไม่ได้เป็นเทรนเนาะ แอล ที ซี ไม่ได้เป็นเทรน คือจะขึ้นไปทำขา A นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป้าโซนไหน เขาขึ้นเป็น correction ก็มอง สองร้อย ถึง สองร้อยแปดสิบ คิดเอาไว้แบบนี้นะครับ ขึ้นทำขา A แล้วก็จะตกกลับลงมาถึงที่เดิมเนี่ย เราไม่ได้ตกรถนะ ในรอบนี้ ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ตาม จะกลับลงมาตรงนี้แหละ ตรงที่เราอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะกลับลงมาโซนนี้ ไม่ว่าคุณจะไป สองร้อย จะมา สองร้อย หรือขึ้นมาถึง สองร้อยแปดสิบ คุณจะกลับลงมาตรงที่เราอยู่ทุกวันนี้ เนี่ยเนี่ย demand supply zone ก้อนนี้ เรามาเล่นรอบนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ได้ เพราะมันไม่ได้ขึ้นเป็นเทรนด์นะครับ ไม่ได้ขึ้นเป็นเทรนด์ จะไม่ได้ยก low ขึ้นหวือหวาขนาดนั้น เพราะยังไม่ได้เป็นเทรนด์ ฟอร์มตัวที่เพื่อที่จะทำเทรนด์ในในอนาคตนะครับ Litecoin อ่ะรอดูเดี๋ยวมันจะมาซีนนี้ไหมรอดู แต่ว่าตัวเลขอาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดเนาะแอดดรีไม่ได้เห็นอนาคตนะครับ เมื่อกี้ก็ขาดไปแล้ว อืม บอกว่าจะลงมาเท่าไหร่หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบห้าลงมาถึงหนึ่งร้อยหกเนี่ยขาดไปตั้งหกผิดก็คือผิดนะครับ ไม่แก้ตัว เดี๋ยวรอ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 บหน้า แก้ไขไม่แก้ตัว <coughs> เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นไงเมื่อวาน สองจุดเก้า ก็ลงมาอยู่นะ แต่ไม่ถึง สองจุดแปด อืม จบสองหรือยัง ถ้าจบจะขึ้นเลย ถ้าจบสองจะขึ้นเลยนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ไป สามจุดแปดสี่ ดอลลาร์นะวันนี้ ถ้าจบแล้วนะครับ ถ้าไม่จบจะย่ออีกหนึ่งชุด เก็บไส้ อาจจะต่ำกว่าไส้นะ ลงมาถึง สองจุดแปด ถ้าไม่จบนะครับ แต่ถ้ากรณีจบแล้วจะขึ้นเลยเนาะ เพราะมันเป็นไส้ เขาทำปฏิเสธไว้ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ปฏิเสธทีไรเนี่ย ต่ำกว่าไส้ทุกทีนะ ดูให้ดี ดูตรงนี้ เนี่ย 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 ดู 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 ปฏิเสธ หนึ่งครั้ง อ่า ปฏิเสธ ปฏิเสธเสร็จ ยกนะครับ ยกแล้วตบ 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 อ่ะ ปฏิเสธการขายนะครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ แต่ถ้า ไม่รู้ แต่มันเป็นขาขึ้น สิ่งที่ปฏิเสธแรงขายก็จริง แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นขาขึ้นเนาะ ก็เป้าใหญ่ สี่จุดเจ็ด เป้าต่อไปคือ สี่ ดอลลาร์เนาะ ถ้า ถ้าจะมา copy วางก็ลงมาขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ตบลงมา สองจุดแปด เนาะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ สถิตินะเนี่ย ที่พูดเนี่ยคือสถิตินะครับ ในอดีตเนาะ อดีตมันทำมาแบบนั้นนะ โอ้ย โดน dislike แน่วันนี้ โดน dislike บานเลย พอพูด แค่พูดว่า เอ็กซ์ อาร์ พี จะย่อ คน dislike สี่คน บอกว่าย่อลึกไหม <laughs> ไม่เป็นไรครับ แอดดรีมรับฟัง ให้ใจกว้างพอนะ ถ้าใจแคบมันทำงานใหญ่ไม่ได้ แต่ก็น้อยใจอยู่แหละ มาวิเคราะห์ให้ดูแล้วมากด dislike โอเค ลิงก์ ลิงก์จบไปแล้ว พอทำ segment ใหม่เนาะ ถ้าไม่ทำ segment ใหม่ segment คืออะไรล่ะคะ ก็แบ่งไง เป็นแบ่งประเภทแบ่ง แบ่งโซนใหม่แล้วนะครับ ทำเลี้ยวแล้วล่ะ ตีไฟเลี้ยวแล้ว คือแบบนี้ เขาอาจจะไม่ใช่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เขาอาจจะเป็น correction หนึ่งชุด A A B C B C ตรงนี้ แบบนี้ ตรงเป้า เป้าก่อนนะครับ แต่ถ้าเขาเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เขาก็จะมีลงอีกหนึ่งชุดเนาะ แต่ว่าโครงสร้างมันค่อนข้างที่จะสวยสำหรับ ลิงก์ ถ้า ถ้าดูวิเคราะห์ก็ต้องดูคลิป คลิปก่อนนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ก็รอดูคลิปหน้า จะได้เห็นความแตกต่าง จะได้ดูความเป็นไป การขับสถานะ จะได้รู้ว่า แอดดรีมแม่นไม่แม่น หรือว่ายังไงนะครับ ตรงนี้พักตัวลงมา สาม สวิง สาม สวิง สวิงที่สี่กำลังจะขึ้น อาจจะเป็นขาขึ้นแล้วนะ อาจจะทำ impulse ขึ้นไปแล้ว แต่ชุดนี้ค่อนข้างที่จะปรับลึก ถ้าลงลงไม่เยอะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เนี่ยจะเป็นโครงสร้าง เจ็ด สวิง จะมีเท่าไหร่ อ่า โครงสร้าง เจ็ด สวิง structure อ่า structure หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แต่สวิงที่เจ็ดต้อง new low เนาะ ก็จะเหลืออีกสวิงหนึ่งแค่นั้นนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเป็น correction เดียวจะมี สาม สวิง A B C ซึ่งมันไปแตะ Fibo ที่มีโอกาสจบเวฟสองแล้วสูงมากนะครับ ขั้นตอนต่อไป จะเป็นขาขึ้นแล้วเนาะ แต่ขาขึ้นก็จะต้องมีย่อเหมือนกันนะครับ จะขึ้นหนึ่งชุดแล้วก็ย่อ แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อโซนนี้ โซน ยี่สิบสอง ดอลลาร์เนี่ย มันกี่บาท เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูกราฟบาทเนาะ ถ้าใครซื้อหรือกำลังจะซื้อหรือซื้อไปแล้ว หรือว่าคิดที่จะซื้ออย่า all in นะครับ อย่า all in ก็เผื่อใจว่ามันจะลงมา ยี่สิบเอ็ด ด้วย แต่ถ้ามันไม่ลงก็ถือขึ้นไป ให้เป้าเลย แต่มันจะมีย่อเจ็บๆอยู่หนึ่งหนึ่งรอบเนาะก่อนที่จะขึ้นเลยเป้าสามสิบเจ็ดเนาะเมื่อเกาะเมื่อวันก่อนบอกเป้าสามสิบหกวันนี้บอกเป้า สามสิบเจ็ดจุดสาม ดอลลาร์นะครับ wave สามอาจจะถึงสี่สิบเนาะเดี๋ยวเราค่อยไล่ wave ขึ้นไปนะครับ <coughs> ลิงก์เดี๋ยวลิงก์ดูลิงก์ไทยบาทลิงก์ดีอยู่นะจะจะจะเข้าอยู่นะแอดดิมจะเอาอยู่นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอสี่ชั่วโมงแท่ง สี่ เอช ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับเดี๋ยวถึงจะ action มีโอกาสถึง หนึ่ง สอง สาม สี่นะเดี๋ยวเอาใหม่วัดใหม่หนึ่ง สอง สาม หนึ่งถึง หนึ่ง สาม สี่ สี่นะครับ พันสาม พันสอง ถึง พันสาม เนาะลิงก์ wave สามนะตรงนั้นคือ wave สามแต่จะมีย่อหนักๆหนึ่งทีเนี่ยสาม สี่ ห้าถ้าถือได้ก็ถือขึ้นไปอีกก็ได้พันสี่น่าจะถึงอยู่นะครับโซนพันสี่แต่ว่ามันจะย่อตรงนี้นะนะ <coughs> wave สองเป็น flat wave สี่จะเป็นซิกแซกจะ shape ละจะมีรูปร่างสันคมนะครับอาจจะปรับลึกก็ได้เนาะกด alternation นะครับตรงนี้ก็แนะนำให้ทำไงดีต้องรอดูว่า altcoin season จะมาไหมถ้ามานะมันจะขึ้นยาวลิงก์ครับพวกนี้จะขึ้นยาวเพราะว่าเขาเพิ่งทำสองทำสองนะครับสอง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 เนี่ยจะขึ้นยาวแต่ถ้าเป็นสี่หนึ่งถ้าเป็นสี่หนึ่งเนี่ยจะจะขึ้นแล้วก็ตกนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยรอดูอ่า Ad Dream Update นะครับอาจจะเป็นแบบนี้หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นไปพันสี่แล้วกลับลงมาอ่าใต้เส้นเนี่ยใต้เส้น channeling เนาะทำเว็บสองอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็จะขึ้นยาวแบบนี้ก็ได้เนาะลงมาใต้เส้นนี้นะครับลงมาโซนเก้าร้อยอีกทีหนึ่งแบบนี้สวิงนี้เนาะ โอเค ถึงจะขึ้นยาวๆ ยาวๆ ยาวมาก ขึ้นยาวขึ้นจริง แต่ต้องมารอดูว่าเขาจะทำโครงสร้างแบบไหนนะครับ ถ้าขับสถานะเว็บสามยาวขึ้นไปเลยเนี่ยก็ ยาวจริงอ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า มันน่าจะเป็นทำหนึ่งนะครับ น่าจะขึ้นมาไม่เกิน พันห้าร้อย แล้วก็ลงมา เก้าร้อย เนาะ แล้วค่อยขึ้นอีกที ค่อยขึ้นยาวเนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค คลิปนี้พอแล้วเนาะ หลายตัวแล้วนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ